สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Rev Royale ช่องของคนรักรถยนต์ที่อยากอัปเดตทุกข่าวสาร รีวิวและเทคโนโลยีใหม่ๆในวงการยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆของเราวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นล่าสุดจาก Mazda กับเจ้า มาสด้า สอง ซีดานปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยในตลาดรถยนต์ซับคอมแพ็ค มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการดีไซน์ที่เรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ต โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ออกแบบให้รับกับไฟหน้าเลดที่คมชัดและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายของตัวถังยังคงเอกลักษณ์โคโดดีไซน์ที่ Mazda ภูมิใจนำเสนอโดยเน้นความโค้งมนและความต่อเนื่องของพื้นผิวที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะหยุดนิ่ง ตัวรถถูกพัฒนาขึ้นให้มีความลู่ลมมากขึ้น ลดเสียงลมขณะขับขี่และเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ภายในห้องโดยสารของ มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างเห็นได้ชัด วัสดุภายในใช้คุณภาพระดับพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งให้สัมผัสนุ่มและรองรับสรีระได้ดี แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูหรูหรา พร้อมหน้าจอแสดงผลกลางขนาด แปดจุดแปด นิ้วรองรับระบบ Mazda Connect และการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยให้การเดินทางเพลิดเพลินทุกช่วงเวลา ในด้านขุมพลัง มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Skyactiv G ที่ให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองนุ่มนวลและต่อเนื่อง การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงและคล่องตัว โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องการการควบคุมแม่นยำ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและหลังแบบทอร์ชั่นบีมได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น มาสด้า สอง รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่และการจอดปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง อีกหนึ่งจุดเด่นของ มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก คือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกล เสียงเครื่องยนต์เงียบและการเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าทำได้ดีมากตามมาตรฐานของ Mazda ในด้านราคา มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก มีการตั้งราคาที่แข่งขันได้ในตลาด โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ใกล้ เจ็ดแสน บาทถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่ให้ทั้งความสวยงาม ความปลอดภัยและประหยัดพลังงานในคันเดียว สรุปแล้ว มาสด้า สอง ซีดาน สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Mazda ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม สมรรถนะที่มั่นใจได้และระบบความปลอดภัยที่ครบครันถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถคุณภาพดีและใช้งานได้ยาวนาน อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เราจะมีคลิปรีวิวแบบละเอียดและการทดสอบจริงให้คุณได้ดูกันทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ